สิไปก็บ่มีหยังแล้วว่าซั่น
โอ้
มีแต่ตัวดับตัวดีแหละที่เอามาฝากกู
ครับผม เอาไม้ปู่ กราบนมัสการครับ ปู่ครับ
เออ เจริญพร
เออ ครับผม ปู่เป็นจังไดปู่ อยู่ไสก็ปู่เดี๋ยวนี้
เออ อยู่อุบล อยู่พุ้นละ
โอ้ โรงพยาบาล โอ้ ปู่ อำเภอเดช โอ้ อยู่อำเภอเดชบ่ปู่
อำเภอเดช
ครับผม โอ้ ว่ามัน
เป็นเบาหวานค่ะ
โอ้ ปู่ไปโรงพยาบาลติ
เออ ล้มตึงลงเลย มันเป็นเบาหวาน
โอ้ ครับผม โอ้ อันตรายเนาะปู่เนาะ
โอ้ย หน้ามืดตามัว โอ้ย เฮ็ดจังได๋มันสิบ่ตายนี่จากกันไปบ่
<laughs> เออ
เออ เอา
ครับผม เออ ครับผม
เนี่ย เอาเห็นแล้ว
เป็นจังไดปู่ ฝันดีบ่ปู่
เออ ฝันนั่นน่ะ ฝันคือเขานั่นละ เออ ผู้เฒ่ามาบอกเลข
เออ ปู่นอนอยู่โรงพยาบาลนี่ ผีผู้เฒ่ามาบอกเลขบ่ติ
เออ
เพิ่น
ยิ่งดอก ผู้ขาว
ครับ เพิ่นมาเว้าจังได๋ปู่นำปู่
ย่างมาก
เออ
เด่น อีกจัก ปู่ อีกจักสองสามมื้อก็เซาดอกว่าซั่น
โอ้
เออ สิไปก็บ่มีหยังแล้วว่าซั่น
โอ้
มีแต่ตัวดับตัวดีแหละที่เอามาฝากกู
โอ้ ผี
ตัวไหนเนี่ย เออ ตัวไหนล่ะเลข ว่าซั่น เลขสองตัวหรือสามตัว สิให้สามตัวเด้อ
โอ้
เออ ให้กลับหัวกลับหางว่าซั่น
ครับ
เนี่ย เห็นแล้ว ผมก็เห็นแล้ว
โอ้ บอกให้กลับหัวกลับหางเอาบ่ปู่
เออ ให้กลับเด้อ
โอ้
กลับแม่งก็เล่นตรงไปแล้วก่อน
ครับผม
เล่นตรงไป เราก็บอกคำเดียวเด้ บอกแล้วเราก็ไปเลย
โอ้ โอ้ บ่คุยนำปู่โดนตัวนี้
บ่ ให้ว่าบ่คุยโดนเบิ่น
ครับผม
นี่ก็ครับ เดินไป
เออ
เลขมันกลับกัน ให้กลับกันเด้อเลขเด้อ
โอ้ ให้กลับเอาบ่ปู่ แต่ว่าเพิ่นบอกจักตัวปู่
บอกสามตัว
บอกสามตัว โอ้
กลับอะ นั่นละ กลับ 570
โอ้ ครับผม
ครับ ครับ ที่ส่งไปเลยนี่เด้อ พอกลับให้มัน 570 ตัวที่แรกๆ มันบอก 5 ไอ้ 750
โอ้
คำแรกเลยนี่
ครับคำแรกเพิ่นมาว่า750บ่ปู่
บ่ คำแรกแม่นแม่นแม่น750
750เนาะปู่เนาะ
ก็ไปนอกกลับก็ดี570นะ
ครับผม โอ้เพิ่นบอกให้กลับเอาอยู่ในนี่ว่าติ
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย ครับผมจะไม่เงี้ยที่เรา
อืมกลับสองตัวก็มี
เนี่ย เนาะเขาว่าให้
770กับ50กับ75คนตัว
ก็มีเท่านั้นนะ ญาติโยมบังคับเป็นเรา
ครับผม
สองตัวแน่สามตัวแน่เป็นอย่างเรา
ครับผม
บนนี้เนี่ยข้ามันถือของเรา
ครับ
เขาก็หาเห็น
โอ้ เพิ่นย่างมาบอกปู่ย่องๆเลยติ
ย่างมา ใกล้เตียงนะ
โอ
แต่ว่ายืนด้วย
้
ยืนอยู่ห้วย ผู้เฒ่าตัวเลยว่ะ
อืม
นี่ไปคุยกันเจอคนละ
ครับ
เป็นยังไงมากเจ็บไข้ได้ป่วยไหนผู้นั้น
ครับ
อยู่เจอมันก็เรื่องเดือดวิ่งตรงนี้แหละ
โอ
วิ่งเล้ย
โอ้เพิ่นก็มาสอบถามแม่นบ่ปู่
นั่นไง
อืม
เอาแกก็เลยว่าโอ้ยอีกสักสองสามมือก็เท่าดอก
โอ้
อาจจะเป็นปริศนาก็ได้
ครับ
สักสองสามมือก็เท่ากัน
โอ้จักสองสามมื้อก็เศร้าว่าติ อืม
ตอนที่ไปเราก็บอกเขา750
อืม
นะก่อนไปเลย
ครับผม อืม
แต่เราที่กลับเขาไปกลับ570
เออ
แบกแต่ถ้าเป็นพุทธิกลับตัวไหนก็เลยจะเพิ่น
ครับผม
นั่นก็พุทธิกลับก็กลับก็แล้วแต่ให้ขึ้นตรงก็ได้
อืมขั้นบ่จะกลับขั้นว่านั่นก็ตรงๆตัวเดียวเลยคือ750บ่ปู่
แต่ เอาตรงๆเลยก็ได้
ครับผมอืม
อย่าลืมบอกงานเรื่องมันต้นตั้งเนี่ยล่ะ
ครับผมก็แล้วขึ้นอยู่นี่ละปู่เพิ่นสิจัดการเอาดอกกันเพิ่นมักนำ อืม อืม
ดีมักน้ำมอกันมักอ่ะเห็น
ครับผม
แล้วของเจ้าที่หาดนี่พอสลายเอ้ย
แม่นครับผมอืม
มันสามารถจุดเรื่องไปทางไหนก็ได้คือพระอีจูเขาเนี่ยล่ะ
ครับอืม
ตามพัดไปทางไหนมันก็ไปเลยพระอีจู
แม่นปู่ครับอืมอืม
มันไม่อยู่นิ่งเด้
ครับอืม
มันกันก็คิดก้นไงล่ะ มันคิดแต่เพียงทำนั่นเด็กทางไหนมันก็ต้องถือเลย
<laughs> ครับแม่นครับผมอืม
ว่าแต่คิดก็มันคง
อืม
มันคิดอยู่ว่าแย่เลยบ่ได้หรอก
อืม
เปิ้น หนีบ่ตัวบาป
ครับ เพิ่นย้ำหลายเที่ยบ่ปู่
บ่เกี่เดียว
เว้าเที่ยเดียว โอ
เกี่เดียวไปเลย้
อีกจักสองสามมื้อก็เศร้าดอกว่าติ
นี่ละปัญหาหนึ่งเลย
ครับผมอืม
โอ้ย รวยจัดมาก
เออ
เป็นอยู่ใต้ดินนี่แหละวะ
เออโอ้เพิ่นยืนอยู่ใต้ตีนปู่ติ
เออ
เอาเตียงที่ปูนอนนั่นเตียงเบอร์เท่าไหร่ล่ะปู่
บ่ โอ้ยมันสิออกอยู่ว่าล่ะ
จักแล้ว <laughs> จักแล้วล่ะ
เพราะว่า เอ้ยอย่างบ่คืออ่ะ
เออบ่แม่นดอกว่าติปู่
โอ้ยอย่างบ่คืออ่ะ
เออคันแม่นกับตัวเพิ่นเว้านี่นะเนาะปู่เนาะ
ตัวนี้แหละพอว่าก็ได้
ครับผม
คือว่าก็ สุดท้ายโทรเข้ามาหาในเด้อ
ครับผมโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะย้ำอีกทีนึง
โค้งสุดท้ายแล้ว
พอดีปู่ก็ออกจากโรงพยาบาลพอดีแล้วบัดนี้
ไว้อาบาไปอีกสองสามมื้อก็ได้แล้ว
ครับผม
ให้แน่เลยล่ะเพิ่นขอน้ำเกลือให้นะ
ครับ
โอ้ยตามัวมืดมองไปหมด
เออ ครับผมไก่ปู่หายไวเด้อปู่เด้อ ครับผม มีคนมาเยี่ยมมายาม
เอ๊ะมาใหญ่อยู่
ครับผมมีคนมาเยี่ยมมายามหลายบ่ปู่
ไหวหลายอยู่
<laughs> เออ ครับผม
ผู้แก่ก็มา
ผีผู้เฒ่านี่ใส่ชุดขาวบ่ปู่มาบอก
ฮะ
ผีผู้เขาใส่
เป็นผู้เฒ่าไหม
ครับผม
เออผู้เฒ่าเด้
ครับเพิ่น
ผีผู้เฒ่า
เออ
ตอนนั้นน่ะอายุประมาณ90นี่ล่ะ
โอ้
90กว่าปีวะ
ครับผมหมายว่าผู้เฒ่าคักตัวนี้
แม่นแม่นแม่น
ครับ
พิจารณาลองเบิ่ง
ครับผม
มันคือกับเป็นเรียนเลย
ครับ คัน
ฟังหูปล่อยหู
ครับผมคันบ่มักกะผ่านเนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับผมเอา750ผีมาบอกยืนอยู่ปลายเตียงบอกปู่ด้วยครับอีซี่ครับผมผีโรงพยาบาลเนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับ
โรงพยาบาลเดชอุดม
ครับผมเอากะโชคหมานร่ำรวยจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่หลายครับผมสวัสดีครับ
อ้าวเจริญพรนั่นล่ะ
ครับ